ปลดล็อค Face ไอ ดี ผ่านหน้ากาก ทำยังไง โอเค เราไปดูกัน ลองติดตั้ง iOS สิบห้าจุดสี่ เวอร์ชัน Beta ดูนะ ก็อย่างแรกก่อนที่เราจะเริ่มก็คือว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะติดตั้งเวอร์ชัน iOS สิบห้าจุดสี่ Beta เนี่ย ซึ่งย้ำว่าเป็นเวอร์ชัน Beta นะ เป็นเวอร์ชันทดลองยังไม่ได้เปิดอัปเดตแบบแบบสมบูรณ์นะ ซึ่งก็จะมีข้อผิดพลาดในการใช้งานบ้างนะ เกี่ยวกับบั๊ก เกี่ยวกับ เอ่อ แบตเตอรี่ลดเร็วขึ้น เครื่องร้อนมากขึ้น เครื่องกระตุก เอ่อ แอปค้าง แอปเด้งอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะว่า เอ่อ ไอสิ่งพวกเนี้ยเรารับได้ไหมนะ แต่ว่าถ้าเรารับได้เนี่ย ก็โอเค ก็สามารถทำได้นะ แต่ก็ไม่อยากจะให้ท่านผู้ชม เอ่อ ที่ไม่เคยติดตั้งเวอร์ชันตัว Beta มาก่อนเนี่ย ก็รอใช้เวอร์ชันเต็มดีกว่านะ เพราะว่ามันจะดีกว่าเยอะเลย แต่ว่าถ้ายอมรับความเสี่ยงข้อนี้ได้แล้วก็เรามาลองใช้งานลองโหลดกันเลยนะท่านผู้ชม เข้าไปที่ เอ่อ Safari นะท่านผู้ชม แล้วก็ search ว่า iOS สิบห้าจุดสี่ Beta Profile Download นะ โอเค ตอนแรกอะผมเข้าไปในเว็บ Apple Beta Profile แล้วแหละ แต่ว่าความที่ว่า เอ่อ ผมลองติดตั้งดูแล้วแหละตัวโปรไฟล์นะ ซึ่งมันจะเป็นแบบเหมือนใบ ใบอนุญาตอะให้เรา ให้เราติดตั้ง iOS version Beta นะ ก็มันไม่ขึ้นให้อัปเดตนะ มันยังค้างอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม อยู่นะ ณ ตอนนี้นะ ณ วันที่ ยี่สิบแปด นะ เราลองมาเข้าเว็บนี้ดู ซึ่งเว็บ beta profile dot com เนี่ย ผมก็เคยใช้อยู่ครั้งหนึ่งนะ ตอน iOS สิบห้า มาใหม่ๆนะท่านผู้ชม อ่ะ เข้ามาเสร็จปุ๊บ กดไปที่ iOS นะ iOS สิบห้า นี่ iOS Beta Profile สิบห้าจุดสี่ Beta นะ กด install อ่า เนี่ยเขาก็จะเตือนนะ เหมือนเว็บไซต์ Apple Official เลยนะว่าให้ Backup ข้อมูลสำรองของเราก่อนนะ ก็ผมก็ซึ่งได้ทำการ Backup แล้วการ Backup ก็สามารถทำได้ผ่านทั้ง iCloud หรือว่าจะเสียบคอมพิวเตอร์ผ่าน Mac ผ่าน Mac โอ เอส หรือว่าผ่าน Windows นะ ซึ่ง Windows ต้องใช้โปรแกรม iTunes ในการ Backup นะ อ่าถ้าเรา Backup เสร็จแล้วก็กด Install anyways เลยอ่ะก็รอสักพักหนึ่ง อ่าทีนี้ทาง Safari ก็บอกว่าเว็บไซต์นี้ก็พยายามจะดาวน์โหลดเอ่อโปรไฟล์สำหรับแบบการการปรับปรุงการอะไรแบบเนี้ย อยากจะให้เขาอนุญาตให้เราโหลดมาในเครื่องไหม กดอนุญาต อ่าโปรไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว โอเค อ่าโอเคเท่านี้ก็เสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็ไปที่การตั้งค่าโปรไฟล์ดาวน์โหลด พอขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บให้กดติดตั้ง แล้วก็ใส่รหัส เอ่อล็อกเครื่องของเรานะ โอเค ทีนี้ก็จะมีข้อตกลงต่างๆนะ iOS เป็นเวอร์ชั่นแบบทดลองใช้งาน เอ่อการใช้งานก็จะมีปัญหาอะไรบ้างก็ว่าไปนะ ถ้ายอมรับความเสี่ยงนี้ได้ก็กด install ไปเลย กดติดตั้ง โอเค แล้วทีนี้ iPhone ของเราก็จะให้เรา restart เครื่องนะก็กด restart ไปหนึ่งครั้ง หลังจากที่เรา restart เครื่องไปเสร็จแล้วนะ ไปที่การตั้งค่านะท่านผู้ชม เลื่อนไปที่ทั่วไป อัปเดตซอฟต์แวร์น้องอัพรอก่อนนะ นี่ น้องก็จะขึ้นว่าเป็น iOS จุดสี่ Developer Beta นะ ซึ่งอ่านก่อน ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ เราลองกดติดตั้งกันเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมว่า iOS นี้เป็นเวอร์ชั่นสำหรับนักพัฒนาเลยนะ ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนะในการใช้งานทั่วไป เช่นแอปธนาคารเด้ง เอ่อ แบตหมดเร็ว เครื่องร้อน จับสัญญาณไม่ดี เครื่องรวนอะไรแบบนี้ ก็ต้อง backup ข้อมูล และยอมรับความเสี่ยงนี้ให้ได้ก่อนนะ ที่จะอัปเดตนะท่านผู้ชม โอเคนะ ก็รอน้องติดตั้งไปวนไปนะ อืม โอเค อ่ะ โอเค อัปเดตเสร็จแล้ว โอเคท่านผู้ชม ตอน setup เนี่ยค่อนข้างกำหมัดเหมือนกันนะ ยุ่งยากพอสมควรเลยผมพอจะรู้วิธีแล้วแหละ โอเคนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ตอนที่เราอัปเดตเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีฟีเจอร์ให้เรากด setup เลยนะ แต่ว่าผมลอง setup ดูแล้วนะ มันค่อนข้างวุ่นวายนะ ผมจะมีคำแนะนำให้ท่านผู้ชม setup ตามอย่างนี้ดีกว่านะท่านผู้ชม ไปที่ตั้งค่า Face ไอ ดี และรหัสผ่านแล้วใส่รหัสล็อกเครื่องนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะรีเซ็ต Face ไอ ดี ใหม่ โอเค กด setup นะ อ่าโอเค รอบที่สามให้ให้ถอดแว่นตานะท่านผู้ชม อ่ะโอเค ก็เสร็จแล้วนะท่านผู้ชม ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะ ก็คือเราอย่างแรกเลยนะ ใส่แว่นตา setup ตั้งแต่แรกเลยนะท่านผู้ชม ตั้งแต่ Face ไอ ดี ธรรมดาเลย รอบที่สองเขาให้ใส่แว่นตาอีกเหมือนเดิมนะ แล้วก็รอบที่สามเขาให้ถอดแว่นตานะ โอเค เราก็จะมาปลดล็อกผ่านแมสดูนะท่านผู้ชมว่ามันจะผ่านไหม อ่ะ เดี๋ยวผมใส่หน้ากากแป๊บ หน้ากากอนามัยแป๊บ เอ้ยตอนนี้ผมใส่หน้ากากอยู่นะท่านผู้ชม ดูว่านางจะปลดล็อกให้ไหม คือแบบกำหมัดพอประมาณเลยนะตอน setup เนี่ย อ่าโอเค ปลดล็อกได้แล้วนะท่านผู้ชม นี่ใส่แมสอยู่นะ อ่า ปลดล็อกได้แล้ว เดี๋ยวลองหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ดูนะ อ่ะ เอ็น เก้าห้า นะ อ่าโอเค ติดสักทีนะท่านผู้ชม เหนื่อยมากตอน setup เนี่ย อ่ะโอเค ติดละ ใส่แมสอยู่นะท่านผู้ชม อืม นี่ใส่แมสอยู่นะ โอเค ติดสักทีนะท่านผู้ชม นี่แหละ ก็มาทำให้ท่านผู้ชมดูนะว่า iOS สิบห้าจุดสี่ เนี่ย ไอเวอร์ชั่นที่มันใส่แมสแล้วปลดล็อกได้เนี่ย setup ยังไง อัปเดตยังไง ติดตั้งโปรไฟล์ยังไงนะ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปนะว่า เอ่อ แอปพลิเคชันบางแอปเนี่ยยังไม่ support นะ บางทีก็อาจจะมีเด้งบ้างนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กับเจ้า iOS สิบห้าจุดสี่ แล้วก็ฟีเจอร์ปลดล็อกหน้าจอผ่านหน้ากากอนามัยนะ เหนื่อยนะท่านผู้ชม วุ่นวายมากนะตอน setup เนี่ย แต่ว่าพอ setup ได้เนี่ยก็ ตอน setup ได้เนี่ยก็โอเคเลยนะ เห็นไหมปลดล็อกละ ก็ต่อไปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย เหนื่อย